เชียงใหม่เตรียมบันทึกสถิติโลก Guinness World Records ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ฟ้อนเล็บอัตลักษณ์เชียงใหม่ที่งานสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปี ภายในงานจะมีการรวมตัวของช่างฟ้อนเล็บอัตลักษณ์เชียงใหม่จำนวนหมื่นกว่าคน ที่จะจัดขึ้นที่งานสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปี ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ ลานพระบรมราชาอนุสาวรีย์สามกษัตริย์และจุดสำคัญรอบคูเมืองเชียงใหม่ โดยจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ สมาคมสตรีนครเชียงใหม่ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ได้จัดแถลงข่าวงานสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปี ภายใต้แนวคิด นครเชียงใหม่ เมืองแห่งความสุขโดยวิถีวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน การจัดงานในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมล้านนา อนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น ทั้งยังเป็นการถวายสักการะแด่บูรพกษัตริย์และอดีตเจ้าผู้ปกครองนครเชียงใหม่ ตามขนบธรรมเนียมล้านนาให้ประชาชนได้แสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่เชียงใหม่ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปี งานสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปี ถือเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย สิบสอง เดือน สิบสอง ทีม ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ใช้เทศกาลและอีเวนต์เป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสร้างเอกลักษณ์ให้เชียงใหม่เป็นเมืองเทศกาลโลก อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนการขึ้นทะเบียนเชียงใหม่เป็นเมืองมรดกโลกในอนาคต เพราะงานนี้เข้าร่วมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายสำหรับใครที่ไม่สามารถมาเที่ยวได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะในวันงานทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook พาคุณผู้ชมที่อยู่ทางไกลท่องเที่ยวงานสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ปี มาร่วมเฉลิมฉลองประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของเชียงใหม่ในปีนี้กันเยอะๆนะครับ